ครับผมอนันตพรชัยลลิตกูลนะครับจะมาขอแนะนำร้านอาหารเล็กๆนะครับแต่ว่าน่ารักและก็อบอุ่นด้วยมิตรภาพนะครับกับร้านกองคอร์เนอร์และก็ร้านปอนเส้นนะครับร้านแห่งนี้อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลครับคุณลูกค้าอยู่ในเขตดอนเมืองของเรานี่เองครับอยู่สงประภาซอย6นะครับและเรามีเมนูมากมายนะครับจะมาแนะนำให้กับทุกๆท่านนะครับได้มาลิ้มลองกันนะครับส่วนในร้านกองคอร์เนอร์นะครับหลายๆคนอาจจะยังไม่ทราบนะครับว่าเราขายอะไรกันบ้างเรามีขนมและเครื่องดื่มมาไว้บริการมากมายหลายรูปแบบเลยนะครับไม่ว่าจะสั่งบนแพลตฟอร์มของ Delivery ต่างๆ Line Man Foodpanda Grab Robinhood หรือว่าของ Shopee เราก็มี ให้บริการให้กับคุณลูกค้าทุกท่านครับ ของเรานั้นมีเมนูเด็ดที่ทุกคนจะต้องไม่พลาดเลยนั่นก็คือชูครีมนมสดนั่นเองครับใครที่เคยลองทานกันแล้วมาหาเราได้นะครับที่สงประภาซอย6นะครับส่วนอีกหนึ่งร้านที่เราขอฝากแนะนำกันในวันนี้นั่นก็คือร้านป้อนเส้นนั่นเองครับพาสต้าฟิวชั่นฟู้ดนะครับรูปแบบใหม่ของเส้นพาสต้านะครับให้ทุกท่านในเขตนี้ได้ลิ้มลองกันอีกรายการหนึ่งด้วยนะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับติดต่อหรือว่ามาหาเราได้นะครับ ด้วยบรรยากาศที่เป็นกันเองนะครับที่สงประภาซอย6หมู่บ้านแหลมทองนิเวศนะครับ
ถ้าไม่มีข้อมูล ที่มันชัดเจนเชื่อถือได้ ลงนามโดยผู้มีอำนาจ นั่นแหละที่เราจะยอมเชื่อถือ เป็นแค่คำสั่ง ยังใช้ไม่ได้ เชื่อได้แต่ไว้ใจไม่ได้ สิ่งที่แน่นอน คือความไม่แน่นอน ความไม่แน่นอน มันคือความแน่นอน อันนี้ต่างหาก ที่ควรจะเอาสองคำนี้ไปคิดให้ว่า มันคือความถูกต้อง พี่น้องเรา ข้าวยังพอมีกินอาหารยังพอมีที่นอนเราก็อยู่ ทุกยากหน่อยเราก็จะทน ถ้าหากว่าเรายอมท้อถอยต่อ ปัญหาที่มันมาจุกจิกเล็กๆน้อยๆปัญหาใหญ่เราจะไม่ได้รับการแก้ไข เราขมวดกันมาทั้งหมดแล้วทั่วประเทศ ของพี่น้องเรา เป็น สาธารณะเป็นสังคมของคนไทย ที่จะได้รับการแก้ไข แต่รัฐบาลไม่ได้ใส่ใจ ในข้อเรียกร้องข้อเดือดร้อนของประชาชน นั่นแสดงว่า รัฐบาล จะทิ้งคนจนไว้อยู่ข้างหลังใช่ไหม การกระทำก็คือคำตอบ